เสียงอ่านจากหนังสือแสงสว่างแห่งธรรม พระโอวาท พระโพธิสัตว์กวนอิมเมตตาในหัวข้อเรื่อง ในเมื่อพบพระพุทธะแล้ว เจ้าจะไม่ปรารถนาในสิ่งใดอีกเลย บุญจะเกิดขึ้นได้ด้วยจิตใจที่เบา จิตใจที่ใสเหมือนเด็กน้อย ผู้ที่มีจิตใจที่ใสสะอาด ผู้นั้นคือผู้ที่มีพุทธสัมพันธ์ พระพุทธะย่อมอยู่เคียงข้างเสมอ ขอเพียงเจ้าเปิดใจ ความเข้าใจแห่งพระธรรมจะหลั่งไหลเข้าสู่จิตใจได้ ธรรมะ คือหลักธรรมคำสอนที่ทำให้เกิดปัญญา การบวชจิต คือการที่เจ้าละวางทุกอย่าง ซึ่งเป็นอกุศลกรรมทั้งหมด และปล่อยให้กระแสจิตเข้าสู่ธรรมะได้เต็มที่ ความเข้าใจที่จะสามารถเข้าใจได้ด้วยการไม่ลังเลสงสัย และถือศีลอย่างบริสุทธิ์ ผู้ที่ถือศีลอย่างบริสุทธิ์ คือผู้ที่ไร้ซึ่งอวิชชา โลภะ โทสะ โมหะ ผู้ที่จะเข้าถึงธรรมะได้ คือผู้ที่พร้อมจะเดินเข้าสู่กระแสแห่งธรรม แต่ผู้ที่ไม่พร้อมก็จะเดินหันหลังให้กระแสแห่งแสงของธรรมะนั้น ผู้ที่บรรลุธรรมได้ คือผู้ที่ไม่ประมาทและเดินอย่างถูกทาง ผู้ที่จะเข้าใจธรรมะได้ คือผู้ที่ไม่ประมาท เจ้าจงระลึกถึงเสมอ ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท มีสติรู้เท่าทัน ไม่เคลิบหลงไปกับการทดสอบ การถูกทดสอบมาจากหลายทาง สิ่งที่ทดสอบเจ้า ก็มาจากกรรมในอดีตของเจ้าทั้งสิ้น ที่เจ้าได้เคยสร้างไว้ และเมื่อเจ้าจะวางมันลง สิ่งเหล่านั้นก็จะกลับมาเพื่อทวงสิทธิ์ว่าเจ้าจะทิ้งมันได้หรือ อัตตา ความเป็นเจ้าของเกิดขึ้น ถ้าเจ้ายอมให้สิ่งเหล่านั้นอยู่เหนือจิตใจของเจ้า แต่ความเป็นอิสระจะเกิดขึ้นเมื่อเจ้าปฏิเสธการถูกทดสอบนั้น ธรรมะคือหลักปฏิบัติอันจะทำให้เจ้าได้หลุดพ้น แสงแห่งธรรมเกิดขึ้นเมื่อจิตใจเจ้าเปิดรับ แสงแห่งธรรมเจิดจ้าจรัสอยู่ตลอดเวลา แต่ความมืดที่เจ้ามองเห็นเกิดขึ้นเมื่อเจ้าหลับตา ไม่ใช่แสงธรรมดับลง แสงแห่งธรรมไม่เคยดับ แต่ที่มืดก็เพราะเจ้าหลับตา ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำ อยู่ที่จิตใจ อยู่ที่ความนึกคิด และอยู่ที่การประพฤติ ผลแห่งการปฏิบัติย่อมเกิดขึ้นกับผู้ที่มีจิตใจแน่วแน่ และอ่อนน้อมถ่อมตน และพร้อมที่จะเรียนรู้ว่าชีวิตนี้ตั้งอยู่และดับไป ไม่มีสิ่งใดที่เจ้าจะสามารถหยิบยกไปได้หลังจากเข้าสู่ความตาย เจ้าสามารถหนีทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่ที่เจ้าหนีไม่พ้นคือผลแห่งการกระทำที่เจ้าได้สร้างไว้ หยุดและยุติความชั่วทั้งหลาย ผลแห่งกรรมดีก็จะส่งผล และเมื่อนั้นความเข้าใจก็จะบังเกิดขึ้นภายในจิตใจของเจ้าเอง ด้วยเหตุฉะนี้จักแสวงหาอะไรอีก ในเมื่อสิ่งมีค่าที่สุดคือจิตพุทธะ เมื่อใดพบพระพุทธะแล้ว เจ้าจะไม่ปรารถนาในสิ่งใดอีกเลย แต่เมื่อเจ้ายังไม่พบพระพุทธะ เจ้าจึงยังมีความอยาก มีความต้องการ เพราะไม่เคยอิ่ม แต่เมื่อเจ้ารู้แจ้งเห็นจริง พบแสงแห่งพุทธะแล้ว ความหิวก็จะไม่บังเกิดขึ้น ความสงบก็จะเข้ามาแทนที่ความหิวเหล่านั้น อย่าให้ความอยากเป็นตัวหิว แล้วเจ้าเองเป็นผู้ลงมือกระทำอย่างไร้สติ เพื่อที่จะให้อิ่ม ความหิวจะยุติลงได้ด้วยอาหารทิพย์ และอาหารทิพย์นั้นคือธรรมะ